ที่ระลึกที่มีราคาก็จะมี ดับเบิลยู เอช โอ หมายถึงเอ่อเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้แหละค่ะจะ ดับเบิลยู เอช โอ คืออนามัยโลกนะคะอนามัยโลกแล้วก็โปรยข้าว เสด็จนิวัต ค่ะจะมีราคาแพงนะคะรับซื้อสิบห้าบาทแพงกว่าปกติอะค่ะอันนี้ก็คือสี่บาทเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละสี่บาทส่วนเหรียญสองบาทที่ระลึกตัวหนานะคะเนี่ยค่ะเหรียญสองบาทที่ระลึกตัวที่ที่หนาและมีไส้ทองแดงแบบนี้นะคะไม่ใช่สองบาทหมุนเวียนไม่ใช่ตังทอนนะคะสองบาทที่ระลึกตัวหนาที่มีไส้ทองแดงรับซื้อเหรียญละ สองบาทห้าสิบ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนหรือสตังทอนไม่รับนะคะไม่รับเลยไม่รับนะคะสองบาทสองบาทหมุนเวียนหรือสองบาทสตังทอนไม่รับซื้อเลยค่ะรับซื้อเหรียญนี้ค่ะสองบาท ที่ระลึกตัวหนานะคะแล้วก็ไม่สูงนะคะราคาสองบาทห้าสิบเท่านั้นนะคะสองบาท เหรียญสองบาทรับซื้อสองบาทห้าสิบแล้วก็มาครุฑเหรียญครุฑเนี่ยรับซื้อทุกเหรียญนะคะรับซื้อไม่ไม่อั้นนะคะทุกเหรียญที่เป็นครุฑค่ะครุฑอันนี้ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญครุฑตรง ปีสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทเหรียญครุฑเฉียงปี สองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสอง รับซื้อเหรียญละแปดบาทค่ะครุฑเฉียงนะคะแปดบาทครุฑ เก้าเหลี่ยม ห้าบาทเก้าเหลี่ยม รับซื้อเหรียญละ สามสิบบาทแท้ค่ะไม่แท้สิบบาท แล้วก็ครุฑสิบบาทสองสี เหรียญครุฑสิบบาทที่เป็น สิบบาทที่ระลึกนะคะเหรียญครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบบาท ค่ะ เหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่อั้นนะคะที่เป็นครุฑ ครุฑรัชกาลที่ เก้า นะคะแล้วก็เหรียญห้าบาทแล้วก็มาเหรียญเหรียญหนึ่งบาทไปแล้วก็มาห้าบาท ห้าบาทที่ระลึกนะคะที่รับซื้อ จะเป็นเหรียญรุ่นใหญ่ ค่ะเหรียญรุ่นที่เขามีความใหญ่นะคะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นค่ะไม่ได้แพงเหรียญห้าบาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทที่มีเอ่อที่รุ่นใหญ่ห้าบาทปกติที่เป็นเหรียญเล็ก เหรียญเล็ก เท่ากับเหรียญหมุนเวียนปัจจุบันอันนั้นไม่รับซื้อค่ะใช้ได้ปกติเลยเพราะว่าเขาเท่ากับเหรียญ เท่ากับเหรียญหมุนเวียนปัจจุบัน สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะคะแบบอย่างอย่างกาญจนาสมมุติห้าบาทอะค่ะที่เล็กๆเท่ากับกาญจนากาญจนาช้างชนช้างนะนั่นได้ค่ะไม่รับซื้อนะคะเหรียญห้าบาทเล็กไม่รับซื้อเหรียญห้าบาทที่ระลึกรุ่นใหญ่แบบนี้รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท ช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปอะค่ะ นะคะป้านาก็จะให้ช่องทางการติดต่อไว้นะคะท่านใดมีต้องการขายก็ถ่ายรูปมาเพิ่มเพื่อนมาเพิ่มเพื่อน แอปเขียวแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูรับไม่รับหรือรับราคาเท่าไหร่ป้านาก็จะบอกชัดเจนค่ะ